สบายดีคลิปนี้ก็สิมารีวิวอาหารแต่ละคาบเนาะอาหารช้ากิสเ็นเ้าพผัดหลังจากกินข้าวแล้วก็พากันไปฟังเทศแล้วฟังเทศแล้วแล้วก็สิออกหอนแน่จัหน่อยเพิ่นว่าตโตบีตเบี้ยวเลวอยอกหอนหลายมีแหงเฮ็ดเวียวกแหละเพิ่นว่ามื้อน,นี้นะผอยากมพืว่าเฮ็ดเบียกเกี่ยวก,กับอย่างกระถามกันได้เดอเบิ่งจากสุดแล้วทุกคนคิดว่าเฮ็ดเบียกเกี่ยวก,กับหยัง ในบ้านหรือหอนอนหลังจากเทีดเวียกแล้วเาเพื่อนก็ว่าไปไป,ไปกินข้าวบายบายไปเบิองอาหารที่อย่างกันเพิ่นว่าแร้คงกกินตอนสว่วนฮาวกาสิีมีนึ่งหมกึ่นึ่งปลาเนน,นเส้นแล้วก็พิซซ่าค่อยกินพิซซ่าคำหนึ่งโดเคียวจิบโอ้ย่าบกไเด้วทุกคนว่ามันแข็งแล้วฮาการิมาเบิองอาหารแรงเลยอาหารแรงก็คือต้มข้าเปียก ที่เหลือจากห้องอาหารเนาะห้องอาหารเหลือ,อน้ำซุปกระดูกหมูไว้แล้วก็มีข้าวผากันตักมาต้มข้าวเปียกกินพอดีเพื่อนวาอยากกินข้าวเปียกตอนเลงอยากกินแนวฮอนฮอนมาสันแล้วก็มีไข่เย,ยาาี่ยวม้าหมูซื้อมาเตโนอ,อันนี้กระถวยข้าวต้มหองอค่อยเนาะยังบได้ใส่มะเพิษแล้วก็มีไข่าดาวห้องอาหารจืดให้แล้วก็ขัวผักกะหล่ำ บัดนี้เขาสิมาถ่ายนิสัยจากถ้วยข้าวต้มอ,อันนี้ถ้วยของตัวเองใส่มาเผ็ดน้อยหนึ่งอันนี้ของมู่หิวแฮงเผ็ดพร้อมเพิ่นวะอันนี้การหมักเผ็ดน้อยหนึ่งส่วนอีกคนมักแบบเซพๆเพิ่นวะามักหลดจัดจานอีกคนหนึ่งก็กิกนต้มมีจบการรีวิวอาหารในมือนี้แบบงง มูปนี้กระทายอยู่บนลเฮดเวียงตอนแรงของมูนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เน่เด้อเดียหูใจสวยมาฝากทุกมือเลย